นี่ก็คือบรรยากาศผู้คนนะครับ ที่รอขึ้นขบวนรถเร็ว หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพเด่นชัย เด่นชัยกรุงเทพ แสงไฟมานู่นแล้วนะครับ รถเร็ว หนึ่งหนึ่งสอง เด่นชัยกรุงเทพนะครับ ในวันนี้หัวจักรอุลตร้าแมนจะได้ออกมาใช้แล้ว ซึ่งเป็นหัวจักรรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เอามาทดแทนกับหัวจักรที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันเช่น เอา อัลสตอมฮิตาชิ คุณปู่ ที่ผมจำได้นะครับ มีอัลสตอม คุณปู่ G E A G E K แล้วก็ฮิตาชินะครับ ที่จะเอามาทดแทน สำหรับวันนี้จะใช้กับขบวนรถด่วนด่วนพิเศษเที่ยวขึ้นก่อนนะครับ เที่ยวล่องน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ วันนี้ในสายเหนือนะครับ จะเริ่มที่ขบวนเก้ากับหนึ่งสามก่อน หรือใครที่อยู่บ้านใกล้เคียงเหมือนผมนะครับ เพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้รถไฟเนาะ ผมเดินแค่แป๊บเดียวมาถ่ายได้ ใครที่รอดูหัวจักรอุลตร้าแมนมารอได้ครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสายเหนือ สายอีสานสายใต้ เจอแน่นอนครับ เอาเฉพาะสายเหนือนะครับ จะมีขบวนเก้ากับหนึ่งสามก่อน ส่วนด่วนห้าหนึ่งน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ไม่ก็วันจันทร์นะครับ ไม่แน่ว่าหลังจากที่ใช้หัวจักรอุลตร้าแมนแล้ว เราอาจจะไม่ได้เห็นอัลสตอม ฮิตาชิ จี อี เอ จี อี เค อีก เพราะว่าอันนี้จะเป็นการทดแทนหัวจักรรุ่นปัจจุบันนะครับ คืออาจมีแหละแต่แต่อาจจะมาทำรถสินค้าก็ได้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้ ก็ต้องรอดูกัน อัลสตอม สี่สี่หนึ่งแปด ทางขบวน หนึ่งหนึ่งสอง มานะครับวันนี้นี่นะรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็จะเข้ารางสามนะครับ เพราะว่าจะให้รถด่วนพิเศษที่เจ็ดแซงนั่นเอง
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีกรรมส่งลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
นี่นะครับ รถคันนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอ้ย ขอไปครับ หนึ่งหนึ่งสอง
ต่อไปเป็นจากสถานที่สองเดินรถเร็วเที่ยวร่องที่หนึ่งหนึ่งสอง
จะรอได้อีกรถเร็ว หนึ่งหนึ่งหนึ่งและก็เจ็ดนะครับ สามขบวนนี้จะมาเจอกันที่ชุมแสงบ่อยมาก
จากผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกรุงเทพ
ตามหลักการแล้วเนี่ย
มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
ขบวนหนึ่งหนึ่งสองจะออกตอนเที่ยงสาม แล้วหนึ่งหนึ่งจะออกตอนเที่ยงแปดนะครับ
นำขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ต่างกันแค่
วันนี้ออกจากสถานีชุมแสงในเวลา
สี่นาทีนะครับ
สิบสองนาฬิกาสามนาทีครับ
เพราะว่าโดดพิเศษที่เจ็ดต้องผ่านชุมแสงตอนเที่ยงตรงนะครับ มาดูป้ายนะครับ เด่นชัยกรุงเทพ นี่นะครับ ผู้คนอาจจะขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มอไซค์ขึ้นไปแล้ว จอดชุมแสงเสร็จแล้วไปจอดอีกทีหนึ่งที่ทับกิจ ป่านน้ำโพ นครสวรรค์ หนองโพ บ้านตาคี ช่องแค จันเสน บ้านหมี่ ลพบุรี หนองโดน บ้านหมอ ท่าเรือ หนองวิวัฒน์ ชุมทางบ้านภาชี พระแก้ว มาพระจันทร์ อยุธยา บางปะอิน เชียงราก รังสิต ดอนเมืองหลักสี่บางเขน นิคมรถไฟกมสิบเอ็ด ชุมทางบางซื่อ สามเสน ไปสิ้นสุดที่กรุงเทพนะครับ ซึ่งรถไปถึงหกโมงเย็น ก็คือ สิบแปดนาฬิกานั่นเอง หรือถ้าเป็นตัวเลข สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ก็รอหลีการถเร็ว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง และด่วนพิเศษที่เจ็ด อย่างที่ผมบอกไปในเมื่อกี้ สามขบวนนี้จะมาเจอกันที่ชุมแสงนะครับ